ทุกก้าวย่างที่เราเติบโตมาจากรั้วสัมมาสิกขา วันเวลาผ่านมานานหลายสิบปี กลับมาย้อนรำลึก ทบทวน สานต่อในสิ่งที่หลวงปู่พาทำ วันที่ 11 เมษายน พุทธศักราช 2568 เป็นวันครบรอบ 1 ปี ที่หลวงปู่สมณะโพธิรักษ์ละสังขาร วันที่ 11 เมษายน ชาวอโศกมาร่วมกันรำลึกถึงหลวงปู่ มาร่วมยินดีกับน้องๆที่เรียนจบชั้นม.6 และรับกลด มาร่วมประชุมใหญ่ สามัญประจำปี สมาคมศิษย์เก่าสัมมาสิกขา วันที่ 13 ถึง 15 เมษายน เราจะร่วมกัน ขายสินค้าในงานตลาดอาริยะ ราคาต่ำกว่าทุน ครั้งที่ 45 เพื่อสืบสานอุดมการณ์การค้าระบบบุญนิยม ที่หลวงปู่ได้พาทำ วันที่ 16 เมษายน 2568 เป็นวันครบรอบวันถวายเพลิงหลวงปู่ 1 ปี ที่เราลูกหลานศิษย์เก่าสัมมาสิกขาได้เคยรวมกันเป็นผู้รับใช้พลีกายใจน้อมถวาย มาร่วมกันรำลึกถึงบรรพชนชาวอโศก มาฟังข้อคิดจากชีวิตของบรรพชน มาร่วมกันเปิดโรงบุญ แจกอาหารมังสวิรัติ มาร่วมพิธีรดน้ำดำหัว บรรพชนชาวอโศก มาร่วมรับฟังคอนเสิร์ต 90 ปี บูชาพ่อครู รัก รักพงษ์เรามารวมพลังลูกหลานชาวอโศกเพื่อสืบสานงานศาสนา ด้วยกาย วาจา ใจ ระหว่างที่พวกเรารอหลวงปู่กลับมาสืบสานงานศาสนาให้ยืนยาวจนถึง 5,000 ปี ด้วยกันนะครับ พบกันวันที่ 11 ถึง 16 เมษายน 2568 ที่บวรราชธานีอโศก จังหวัดอุบลราชธานี